เอาละ ถึงเวลาแล้ว ที่โลกใบนี้จะต้องสิ้นสุด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโว้ยมันไล่ยิงเรา
เฮ้ยมีคนไล่ยิงกันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้โอ้โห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 
โอ้โหโอ้โหระเบิดรุนแรงมากโอ้ยโอ้โหเฉียวโอ้ยเฉียว
อุ้ยโอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้ยเพื่อนหัวรถไปอ่ะเฮ้ยโอ้โหพี่บอล
อา อย่าอย่าอย่าสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Field Trip
ฟิลทิปซ
C เกมีจะสนุกขนาดไหน ไปเล่นกันเลยจ้า ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ ดิฉันครูคาเลน สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับกลับมาโรงเรียนอีกครั้งค่ะ
จ้า
หาของหาของ เฮ้ยพี่ฝนเจอนี่ด้วย โดนัท เจอกุญแจสีฟ้า เย้ พี่เอกพี่ฝนเจอกุญแจสีฟ้า
เฮ้ย เจอเหรอ
ใช่นี่ไง
เอามาจากไหนอะ
ในตู้ นี่ เจอกระเป๋าพยาบาล ได้แล้ว
ทำไมพี่เอกไม่ได้กระเป๋าพยาบาลเลยอะ
เฮ้ยโรงเรียนเข้าแล้วพี่เอก
Go to class ดีครับ
Go to class นะ
ใช่
นั่งที่ได้แล้ว มิสเตอร์คาเลน เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> มิสคาเลน ให้มาที่ห้องคุณครูใหญ่เดี๋ยวนี้
โอเค
โอ้สงสัยมีเรื่องอีกแล้วอ่ะพี่เอก
มีเรื่องอีกแล้วมีเรื่องทุกภาคเลยนะเนี่ย
ใช่ มีเรื่องทุกภาคเลย แต่ตอนนี้พี่ฝนมีกุญแจสีฟ้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปนู่นเลยโรงอาหาร
หืม
เพราะว่าได้กุญแจสีฟ้ามาเนี่ย นี่เลยครั้งแรกเลย
พี่เอกว่า รู้สึกว่าโบนัสกับป่วนเขาจะเตรียมพร้อมทำอะไรสักอย่าง
เตรียมพร้อมทำอะไรอ่ะทุกคน ทุกคนจะรีบไปไหน เดี๋ยวก่อน โอ
ชู history
เอาอีกแล้วเพื่อน แอบขึ้นมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน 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 ไปนั่งที่ดีกว่า เดี๋ยวครูมา
นี่ใครเนี่ย
นี่ทุกคนไปเล่นกันอยู่ได้ลงมาได้แล้วนะ เอาอย่างนี้ทุกทีเลยเวลาครูไม่อยู่อ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วเพื่อนเร็ว
เฮ้ยคนนี้เขามีมือด้วยพี่ฝน
ครูมาแล้ว
ดูดิเขามีแบบเนี่ย item รูปมืออะมือขึ้นมาแบบชูขึ้นมาเห็นป่ะ
แสดงว่าเขาต้องไปผ่านด่านที่ไหนแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม
เออ
ต้องผ่านด่านอะไรสักอย่างเลย
อุ๊ยอุ๊ยทำไมเลือดมันลดอีกแล้วอะ
ก็เราไม่นั่งที่ไง
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวสิ เราไม่นั่งที่อ่ะพี่เอก
เดี๋ยวพี่เอกเติมเลือดเข้าไปก่อนนะ
เติมเลือดเลยเหรอ อันไหนเนี่ย
เออ
เราจะไปไหนเนี่ย
ฮะ เราไป
เราต้องบอกครูไหม
เราบอกไม่ได้
เราไม่บอกเหรอ
ถ้าเราบอกไปอ่ะเราจะปีนขึ้นไปไงเวลาซอมบี้มันโผล่มา
เออใช่ เราไม่บอกครูดีกว่า เดี๋ยวครูรู้
โอ้โหนี่พร้อมใจกันมากเลยนะ10 คนเลยนะ
เออพร้อมใจกันไม่บอก เดี๋ยวเราขายให้ เดี๋ยวเราขายให้แป๊บนึง
อ๋อขายสิ
เพื่อนเดี๋ยวก่อน ขายไม่ออกอ่ะ ทำไมมันขายไม่ออก
ขายยางพี่ฝนขายยาง
ขายไม่ออกทุกคน ขายยังไงอ่ะ แล้วมันขายยังไง แล้วก็กดแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
อ้าวได้แล้ว
โอ้ ไม่ทันแล้วเหลือ4วิ ไม่ทันแหละ
แล้วมันได้แล้วแล้วทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แปลกเหมือนกันนะโอเค
เอ้า ออโต้ได้ปลาเค็มมาแล้วอ่ะ
เอาโต้ได้ปลาเค็มมาแล้วเหรอโหไวมาก
นี่ดูดิมันเป็นปลาเขาเรียกปลาอะไรนะปลาจระเม็ดไง
<laughs> ปลาจระเม็ดที่ไหนพี่เอกมันเป็นปลานี่ริวกิวปลาเค็ม
ริวกิวนี่มาดูนี่เห็นเปล่าเนี่ยดูสิจะหลายเม็ดเลยเห็นไหมเนี่ย
อะไรจะหลาย
นี่ไงดูดิเห็นเปล่าไม่ใช่จระเม็ดอย่างเดียวจะหลายเม็ดเลยอ่ะ
ไหน จะหลายเม็ดเลยเหรอไหนล่ะเพื่อน
นี่ไงดูข้างปลาดิดูข้างตัวปลาดีๆ
ก็เพื่อนวิ่งไปวิ่งมาจะไปเห็นไหมเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยไม่ทันสังเกตมาอีกแล้วซอมบี้ ซอมบี้มาอีกแล้วโอ้โหดูดิ
นี่เราต้องมายืนดูซอมบี้กันทุกรอบใช่ไหม
ดูดิ คนนั้นก็เป็นซอมบี้อ่ะแล้วเขาเกิดมาได้ยังไงอ่ะเขาโดนใครกัดมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าพี่ฝนสงสัยมาตั้งนานแล้วน่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเพียกเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
เต้นเอ้ยตกใจกลัว
ตกใจเหรอ
<laughs> นี่ไงเห็นหมาปลาจะหลายเม็ดเลยเห็นไหม
ปลาจะหลายเม็ดเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
คนนี้เขาเป็นเกาหลีเหรอเป็นเกาหลีแค่คนเดียวเองคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้าตัวสีม่วงๆเนี่ย
พี่เอกมันมีเสียงอะไรแปลกๆเอ้า
มีคนมาเคาะประตู
มีคนมาเคาะประตูเหรอ
โอ้โหดูดิ
ใครมาเคาะอ่ะ
หน้าเขียวมาเลยโอ้ยหลบ
เฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปดีกว่าเฮ้ย
ไปดีกว่าเพื่อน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 อย่าอยู่เลย
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
เพื่อนขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วพี่
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เอกจะรีบค้นหาก่อน
เฮ้ย ซอมบี้โอ้ my god ขึ้นมาดีกว่าเดี๋ยวหล่นลงไปอีก รีบหาของเถอะพี่เอก
หาไม่ได้อ่ะ
อารมณ์เนี้ย หาของเถอะ เฮ้ยกล่องมันไม่มีอะไรเลยอะทำไงอะ
มันต้องรอ5 วิ ออกจากคลาสรูมก่อน
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยประตูปิดแล้ว
โอเค น่าจะได้แล้วคราวนี้ก็ต้องค้นหาของ
หาของเร็วทุกคน
หาของหาของหาของ
หาเจอไหมอะ
ยังก็รอพี่ฝนพูดก่อน
พี่ฝนพูด เฮ้ยซอมบี้อยู่ข้างล่างทุกคนซอมบี้มา
รีบเร็วรีบรีบ
เร็วๆทุกคนหาของเร็ว
รีบรีบ
เฮ้ยเพื่อนเปิดเร็วเพื่อนเปิด
อะไรอ่ะป่วนบอกว่าบูลลี่เหรอป่วนลงไปบูลลี่เหรอจะไปบูลลี่มันทำไม ป่วนขึ้นมา
ขึ้นไม่ทันแล้วแน่ๆเลยอะป่วนอะ
อยู่ไหนนี่ อ้าวนี่ไงอยู่ข้างหลังพี่เองไง
โอ้นี่ไงเร็วๆ
นี่เปิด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 
เปิดหาของเร็ว
เปิดเปิด screwdriver มีไหมไม่มี
เจอไหม เจอไหมเจอไหมเจอไหมฝั่งนู้นมีไหม
มีคนไขแล้วไง
เอาไข่แล้วเหรอไปแล้วเหรอโอเครอเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยข้างล่างก็มีนะเนี่ยไม่เห็นตัวอะไรเลย
ไหน อยู่ไหนนั่นไงวิ่งอยู่นั่นไง
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ตามหลังมาแล้ว รอเดี๋ยวทุกคน
นี่เพื่อนกระโดดตรงนี้กันใหญ่เลยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
พี่ฝนวิ่งเร็วๆเข้าจอร์จกลัวนะจอร์จยิ่งหางยาวๆอยู่เดี๋ยวมันงับตูดจอร์จขึ้นมาแล้วแย่เลยจอร์จกลายเป็นซอมบี้นะถ้าจอร์จกลายเป็นซอมบี้แล้วก็จอร์จจะงับพี่ฝนก่อนเลย
แต่จริงๆจอร์จก็เขียวอยู่แล้วนะ
<laughs> เฮ้ยลงไปเร็วฮึบโอเคหาที่ปลอดภัยเจอแล้วได้แล้ว เราน่าจะอยู่ในนี้แล้วปลอดภัยที่สุดนะเฮ้ยเราเจอครูใหญ่ครูใหญ่แล้วเหรอเราต้องเตือนครูใหญ่ไหมอะว่าอย่าไปอะ
จริงป่ะ พี่เอกว่าพี่เอกก็เตือนเขาทุกรอบ
เราก็เตือนเขาทุกรอบเลยนะอะไรกันเนี่ยเด็กๆทำไมเข้ามาในห้องครูใหญ่โดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ล่ะ ก็ครูใหญ่ขาเมื่อกี้เนี่ยมันมีซอมบี้อยู่ในชั้นเรียนของหนูอะค่ะอะไรซอมบี้อะไรมาเด็กๆมันไม่มีหรอกซอมบี้ตามครูมาเดี๋ยวครูจะไปพิสูจน์ให้ดูนะตามมาตามมา
เหมือน
ซอมบี้อะไรไม่มีตั้งหน่อย
ครั้งที่แล้วเป๊ะเลยอย่างนี้เลย
นี่รอตรงนี้รอตรงนี้เดี๋ยวครูจะเข้าไปดูในชั้นเรียนพวกเธอว่าแต่ครูคาเลนไปไหนน่ะ
ครูคาเรนอยู่ข้างใน
ครูคาเลนอยู่ข้างในครูคาเลนครูคาเลนออกมาหน่อยออกมาหน่อยเด็กๆเป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยครูคาเลนไม่เปิดประตู ดีเด้เฮ้ยเอ้ยเด็กๆหนีแล้ว
อือหือ ครูใหญ่นี่แบบ
ครูขา
อย่างบู๊อ่ะ
ครูขาหนูบอกครูแล้วนะคะว่ามันมีซอมบี้ทำไมครูไม่เชื่อหนูล่ะคะ โอ้ครูใหญ่ครูใหญ่ขอโทษด้วยเด็กๆที่ครูใหญ่ไม่เชื่อทุกคน ตอนนี้ครูใหญ่โดนกัดซะแล้วเด็กๆเด็กๆหนีห่างจากครูใหญ่นะครูใหญ่ไม่คิดว่าครูใหญ่จะรอดไปได้แล้วอะ หนูก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันกับครูใหญ่ค่ะหนูคิดว่าครูจะกลายเป็นซอมบี้นะคะ
เดี๋ยว
ทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวพี่เอกค้น Google ให้ก่อนว่าวิธีรักษาซอมบี้ทำไงนะเดี๋ยวเปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง
รีบๆเร็วพี่เอกค้น
ทำไมเครื่องมันเปิดไม่ติดอ่ะ
Google เลย
เดี๋ยวกำลังจะค้น
เร็วเข้า
Google แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เด็กๆเด็กๆไปดูที่เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วครูจะไม่ไหวอยู่แล้วมีวิธีการรักษาหรือเปล่า
เปิดแล้วเปิดแล้วแป๊บหนึ่งติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้
มาแล้ว
อ้าว
ข่าวจาก Breaking News ขอรายงานว่าตอนนี้ซอมบี้ได้บุกโลกของเราแล้วค่ะโอ้ระวังด้วยนะคะถ้าซอมบี้กัดแล้วก็ทุกคนจะกลายเป็นซอมบี้นะคะ <laughs> ไม่เว้นแม้แต่จอร์จ <laughs> เขารู้ได้ไงอ่ะโอ้
เอ้า
มาแล้วประธานาธิบดีทรัมป์กลายเป็นซอมบี้โอ้ my god ทุกคนทำไงดีอะ
แต่ปีนี้เขาเป็นอดีตไปแล้วนะ
เอาเหรอ
เราอย่าไปพูดถึงเขาเลย
<laughs> เอาเหรอ โอ้เด็กๆครูคิดว่าครูไม่รอดแล้วล่ะน้ำลายครูเริ่มไหลแล้วเด็กๆหนีออกไปจากที่นี่เถอะโอ้พี่ครูใหญ่กลายเป็นซอมบี้
พี่ฝนเป็นไรอ่ะ เขาบอกให้ไปที่ห้องเก็บของไปเร็ว
เร็ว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  นี่ทุกคนตามฉันมาเร็วฉันรู้ทางว่าจะต้องไปทางไหน
มาเดี๋ยวพี่ เอกจะพาไป
พี่ครับตามออโต้มาครับออโต้ถือปลาเค็มมาครับ
ทางนี้ครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีอยู่ชิ้นหนึ่ง <laughs> ตอนนี้มันมีอยู่อันเดียวนะ
โอเคไปทุกคนนี่ไงใช่ไหม ใช่ห้องนี้ไหม
พี่เอกว่าพี่เอกต้องเก็บอันนี้ดีกว่า
พี่ฝนเอาที่มันแบบแรงๆดีกว่า
เอาขอหวดแรงๆสักทีหนึ่ง
ขออันนี้เลย ขออันนี้เลยอยู่เลยทีเดียว
นะ ทีเดียวอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่อยู่ตรงนี้เลยถ้าเราเอาไม้เบสบอลไปอ่ะพี่เอกมันอาจจะหักใช่ไหมแต่เนี้ยมันเป็นท่อนเหล็กไงมันเป็นท่อนเหล็กมันก็จะแบบปับ
อ่า นี่ถ้าเหงื่อออกมือมันก็จะหลุดมือมา
ปับ ปับหนักแน่น
4 ชั่วโมงต่อมา
อุ้ย เฮียครับจอหิวจังเลย
เดี๋ยวรอเปิดประตูนะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกัน
โอเคโอเคพี่เอกพี่ฝนก็หิวเหมือนกันนี่อยู่ในนี้มาตั้งนานแล้วนะ
นี่แบบอยากใช้เนี่ยนะไม้ถูพื้น <laughs> ถ้าใช้ไม้ถูพื้นได้น่าจะดีนะ
ไม่น่าดีหรอกว่าไม้ถูพื้นมันเป็นไม้ไงถ้ามันโดนป๊อกเดียวมันก็หักนะอันนี้แหละ
ไม่ใช่ก็พี่เอกก็เอาไม้ถูพื้นดันไว้ไง ดันกันไว้ไง
อันนี้แหละอันนี้ก็ยาวอยู่นะแต่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอก
ช่างแรง
อ๋อชะแลงเหรอ
ชะแรง ชะแรงช่างแรงเรียกอะไร
ชะแลงใช่ไหมเฮ้ย
เรียกไม่ถูก แต่ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวคราวนี้เราจะไม่หนีเราจะสู้
แล้วออโต้ใช้ปลาเค็มตีนี่มันจะเข้าเหรอ
เราจะสู้ พี่เอกอย่าดูถูกปลาเค็มของออโต้นะครับนี่มันอาวุธระดับแรเฮ้ยทุกคนระวังให้ดีนะ
มาแล้ว มากันแล้ว
ซอมบี้มาแล้วทุกคน อ้าวเธอกินโดนัทไหมเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
ปับ
มาแล้ว มาแล้ว
ปับ
มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว
ปับโอ
โอ้้ นี่ครูใหญ่เราบู๊อ่ะ
โอ้
สายบู๊อ่ะ
เด็ก เด็กเด็กครูใหญ่ครูใหญ่ขอโทษ
อือ อืออือ
ครูใหญ่ขอโทษนะเด
อืออื
็
อเรียบร้อย
กๆขอกินเสื้อบองหน่อย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เอ้ยครูใหญ่ขาหนูขอโทษค่ะแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะคะ เฮ้ยครูใหญ่กลายเป็นซอมบี้แล้วอ่ะพี่เอก
เรียบร้อยแล้วอ่ะ เฮ้ยครูคาเลน
โอ้ นี่ครูคาเลน
อือหือ
โอ้โหนั่นใครอ่ะ
โดนัทเดฟ
พิวอย่ากังวลไปเด็กๆฉันคือโดนัทเดฟอ้าวอยู่ไหนล่ะโดนัทเดฟ <laughs> โอ้ยทางนี้ <laughs> อยู่นี่ โอ้ดูนั่นสิเธอนี่ตำรวจมาช่วยพวกเราแล้วโอ้ยดีใจจังเลยโอ้โหโดนัทเดฟเขามาช่วยพวกเราอ่ะพี่เอก
ใช่ พี่เอกคิดว่า
ดีนะที่โดนัทเดฟมาไม่งั้นพวกเราอาจจะมองเท่งก็ได้นะ
เฮ้ยยังเหลือคนอยู่อีกนะ
เฮ้ยเราต้องหยิบกุญแจพี่เอกหยิบกุญแจมา
เราไม่ต้องใช้กุญแจดิ
ไม่ต้องใช้หรอ
ใช่ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทางอื่นกัน
พี่ฝนหยิบมาเผื่อก็แล้วกัน
ถ้าหยิบมาเผื่อเราก็ต้องไปอันเดิมมาสิ
อันเดิมเหรอไม่ต้องไปก็ได้มั้ง มาเร็วพวกเรา ไปไหนพี่เอก
ต้องเข้ามานั่งฟังไอ้นี่ก่อน บรรยายก่อน
บรรยายอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า นี่ไง เขาบอกให้ทุกคนอยู่ใน safe zone เนี่ย ห้ามออกจาก safe zone เป็นอันขาด การออกจาก safe zone จะทำให้เราไม่ safe
แต่ว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆนะพี่เอกเราอาจจะเป็นเป้านิ่งแล้วก็ตายได้นะ
พี่เอกว่าเดี๋ยวพอแห่กันเข้ามาเราก็ตายดิ
ใช่ไปไหนอะ
เราไปเดฟดีกว่า ไปกับเดฟ
ไปเดฟนะโอเคไปกับเดฟนะน่าจะปลอดภัยดีใช่ไหมไว้ใจเดฟได้ใช่ไหม
ไปกับเดฟไปกับเดฟ เขาอย่างน้อยเขาก็เป็นตำรวจที่มีปืน
เขาเป็นตำรวจที่มีปืนเหรอเอ้าแล้วเดฟไปไหนอะ
เดฟก็ยืนอยู่นี่ไง
<laughs> อ๋อเดฟอยู่นั่นเหรอเฮ้ยเสียงอะไรอะพี่เอก
โอ้ย
โอ้ my god หิวสมองจริงๆอ่ะ หิวสมองหิวสมองเฮ้ยพี่เอก
แย่แล้ว
โอ้ซอมบี้มา หนีดีกว่าพี่เอกมาเร็ว
ใช่พวกเด็กๆอ่ะที่แบบหนีไม่พ้นอ่ะก็โดนจับกินไงเฮ้ยมีอยู่บนนี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมีอยู่วันนี้มาแล้วนี่พี่เอก
เฮ้ย
ต้องช่วยเขา
ต้องตีประตูต้องตีประตู
ต้องช่วยเขา
ต้องตีประตูต้องตีประตูต้องตีประตูพี่เอกกำลังตีตรงนี้อยู่ตีตรงนี้อยู่
ต้องตีประตู ตีเร็วตีเร็ว ตีตีปับปับปับ
ตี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 
โหโดนัทเดฟยืนอยู่เฉยๆทำไมยืนอยู่เฉยๆอย่างนั้น
ถ้าไม่ตีนี่ ถ้าไม่ตีนี่เราเจ๊งแน่
โดนัทเดฟยืนอยู่เฉยๆทำไมโอ้
ทำไมลุงไม่ช่วยอะไรเรามั่งเลย
โอ้ยพี่ขาพี่ขามาช่วยหนูบ้างโอ้มาแล้วไปแล้วลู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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไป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 
ลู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 ไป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  เร็ว ทุกคนเร็ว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 
go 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 go
เร็ว go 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 ขึ้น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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้รอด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 
ฮึบ
เย้โอเค โอเค ขึ้นไปแล้วเหรอ โอ้ยเราไม่มั่นใจเลย
เราตอนนี้เราอยู่บนหลังคาต้องเดินดีๆนะครับ
เพียกไปก่อนนะมาเฮ้ยเพื่อนตก
ตืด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 
เฮ้ยเพื่อนตกไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ตืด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 
โอเคทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้อ้าวโดนัทเดฟอ้าว
อะไรพี่เอก
โดนัทเดฟกระโดดลงไปแล้วโดนัทเดฟก็วิ่งมาข้างหลังพี่เอก ฮึบฮึบ โหแบบซอมบี้กระโดดตามพี่เอกมา
กระโดดตามไปเหรอ
กระโดดตามอยู่ข้างล่างพี่ฝนมายัง
อยู่นี่ไงข้างหลังนี่ไง
เดี๋ยวเดินลงไปก่อน
พี่เอกลงไปก่อน
ฮึบนี่โดดขึ้นรถ
ค่อยๆไปนะค่อยๆไป
ใช่งานนี้ต้องค่อยๆไป
พี่ฝนใจเย็นๆนะจอร์จไม่อยากให้ไอ้เป็นซอมบี้พี่ฝนเร็วๆมันกัดตูดจอร์จแล้วเฮ้ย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 โอ้โห
อยู่ไหนแล้วอ่ะ เอ้ยโอ้โหเกือบไป
โอ้โหพี่เอก เมื่อกี้มันกัดตูดจอร์จอะ
หมั่นไส้ขอสักขวดหนึ่ง
นี่ไอตัวเนี้ยมันกัดตูดจอร์จพี่เอกมันกัดเอ้ยเลือดลด
เฮ้ยเลือดลดเลือดลด <laughs> โอเค
เอาละทุกคนเงียบเงียบเงียบไว้ เงียบไว้ตอนนี้ซอมบี้มันอยู่ทั่วเมืองนะ
แล้วทำไมคุณลุง เดฟอ่ะแกเปิดไซเรนมาทำไมเนี่ย
เออใช่
อันตรายจริง
เออไม่ได้กลัวซอมบี้เลยเอาแล้วพาเรามาไหนเนี่ย เดี๋ยวคุณลุงพาเรามาไหน
ลุงยังไม่มา
นี่มันที่ไหนอะ
ลุงเร็วเร็วลุงเร็ว <laughs> ลุงช้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่มันอะไรอะ พี่เอกนี่มันอะไรอะ
ฮะเตรียมฟาดเตรียมฟาด
เฮ้ยโบนัสขึ้นมาข้างบนทำอะไร
ไม่ทำไมโบนัสขึ้นไม่ได้อ่ะ
นั่นมันอะไรอะทุกคน ทุกคนระวังตัวไว้ดีนะมันอาจจะกลายเป็นซอมบี้ก็ได้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
มาแล้ว
ฉันไม่ได้ซอมบี้จ้ะ
ทำไมต้องเสียงนั้น โอเคอันนี้คือแดนนะครับเป็นคนไร้บ้าน ฮึบโอเค วิว
ว่าแต่ทุกคนเข้ามาในบ้านของฉันทำไมอ่ะ มาขอความช่วยเหลือจากฉันเหรอโอเคได้ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวฉันลงไปนอนดิน โอ้ขอให้เราไปที่ safe zone ได้เดี๋ยวฉันจะพาไปที่ safe zone นะทุกคน ทำไมเสียงเขาเป็นแบบนั้นนะพี่เอก
คือพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราจะมั่นใจกับเขาดีเหรอว่าเขาจะพาเราไป safe zone เนี่ยเอ้ย
ก็ไม่รู้ดิเราไป warehouse ดีกว่าไป
warehouse เหรอ
warehouse
มั่นใจได้เลยว่าฉันจะพาทุกคนไป safe zone น่ะ <coughs> เออตอนนี้ฉันค่อนข้างป่วยนิดนึง <laughs> ดูท่าทางไว้ใจไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย โอ้โห ไป ตามเดฟไปดีกว่า ไปพี่เอกเร็ว
ไป warehouse กัน
ดูท่าทางจะไว้ใจแดนไม่ได้ <laughs> ไปกับเดฟดีกว่า
ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ขึ้นสลิงเนาะใช่ไหมเอ๊ะครั้งที่แล้วเราขึ้นสลิงนี่ใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะพี่เอก
เออ คราวนี้เราลองไม่โหนสลิงกันดู
เราจะไม่โหนสลิงใช่ไหม ได้ เอาล่ะ เรามาถึง safe zone แล้ว น่าจะปลอดภัยดีนะเนี่ย พี่ฝนระวังให้ดีนะเงียบๆด้วยนะ
แต่ ครั้งที่แล้วที่เราต้องย่องย่องไปจำได้ป่ะ
ทำได้
ย่อง
เงียบๆก่อน
ย่องดีๆย่องดีๆ
ย่องเหรอ ย่อง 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 โอ้ถ้าเราย่องไม่ผ่านทำไง <laughs>
<laughs>
ถ้าย่องไม่ผ่านทำไงอะโอ้โหดูดิ
นั่นน่ะสิ
กาดเพียบเลย เฮ้ยแล้วทำไมเขาถึงใส่หน้ากากกันแก๊สอะ
แสดงว่าในนี้ต้องมีแบบระเบิดแก๊สอยู่แน่ๆเลย
หรือว่า สารพิษมันจะอยู่ในอากาศพี่เอกที่ทำให้มันเป็นซอมบี้อะดูดิเห็นไหม
แต่เราก็ไม่เป็นอะไรนะ
เออเราเป็นเด็กไง เรามีภูมิคุ้มกันเยอะเฮ้ยมาแล้ว
จริงเหรอ
เงียบเงียบเงียบ
เราแบบ จริงๆแล้วเราวิ่งเรามีหลายคนเราวิ่งออกไปหวดเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าจะดีไม่น่าจะดี
เฮ้ยแล้วเพื่อนทำอะไรน่ะ
เพื่อนไปทางนู้นเลยเหรอ
เพื่อนเอางั้นเลยเหรอเพื่อน
โอ้เพื่อนเอางั้นเลย เพื่อนชำนาญมาก
ทำไมเพื่อนไปทางนั้นได้อะ
โอเคโอเค โอเค เพียกเร็วโยนมาแล้ว
ตุ๊ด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 ไปแล้วเอ้ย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 
ปึ๊บ ปึ๊บโอเคผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โห
ปึ๊บปึ๊บตุ๊ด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 
อึดอึด
ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ต้องกระโดด
ตุ๊ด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 
แล้วอันนี้ก็วิ่งเลย
อุ้ยเกือบไปได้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 
มา ชึบ
ตุ๊ดตุ๊ด
โอ้โดนไปโอ้เกือบตายเกือบตาย
ทางไหนเนี่ย เกือบตายเหรอ
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยพี่ฝนเฉียวอีกนิดเดียว
เกือบตายเกือบตายเฮ้ยชึบชึบ
ตุ๊ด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 
เฮ้ยชึบ
ทางไหนเนี่ยอุ้ยเกือบไปเกือบเฉียว
เดี๋ยวพี่เอกเติมพลังก่อนดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้ายโอ้เฉียวเฉียวเฉียว
เต็ม
ฮึบ
เฮ้ยชึบไปแล้วจ้า
โอเค จึ๊บ
เอาพี่เอกหลอกออกมาลองนี้แล้ว
เอาจึ๊บ ไปแล้วเหรอรอเดี๋ยว
เฮ้ยใครอ่ะ โหลูมลอย
ไปแล้วถึงแล้ว
ลูมลอยเกือบไปแล้วเดี๋ยวพี่เอกเติมให้เขาก่อน
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเหลือเลือดนิดเดียวลืมลอย
เดี๋ยว
ทำไงดีอะเพื่อนเติมยังโอเคไหม
พี่เอกเติมให้ละ เติมแล้วแต่ต้องเก็บไว้มั่งเดี๋ยวเราตาย
โอเคได้
เดี๋ยวเอาไป
โอ้ยไปเลยเหรอลืมลอยเติมเลือดให้ไปปุ๊บเลย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงยา
มันเป็นยาแก้หรือว่ายา ที่มันเป็นสารพิษอะ
พี่เอกว่าน่าจะเป็นสารพิษนะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเรื่องอ่ะ
เฮ้ยนั่นใครอะ เอาละ ถึงเวลาแล้วที่โลกใบนี้จะต้องสิ้นสุด ด้วยสารพิษของฉันที่ฉันเฝ้าอุตส่าห์อดทนมานานแสนนาน พวกแกเอาสารพิษอันนี้นะไปฉีดให้กับทุกคนเลย Yes sir
ได้ ได้ครับท่าน โอเค เราต้องเคลียร์ตรงนี้ใช่ไหม
เราต้องเคลียร์อะไรเราต้องหนี
เราต้องหนีลูกปืนใช่ไหมเราไปไงอะ
เราต้องหนีลูกปืนโอ้ยทุกคนฉันโดนยิง
เราต้องไปทางนี้
ฉันโดนยิงทุกคนช่วยด้วยโอ้โหเพื่อนโดนยิงอะเร็ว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 
ไป โอ้โหยิงกันใหญ่เลย
โอ้ยิงกันใหญ่เลยอะ
เราต้องไปให้ผ่าน
ฮึบ เราก็ต้องไปยิงอย่างนี้เราก็แย่ดิ
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
พี่ฝนโดนไหมเนี่ย
โอ้ยพี่ฝนผ่านแล้วโอเค
เอาเราผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยเราผ่านแล้วโอเคโอเค
เฮ้ยทำไมรอบนี้เราผ่านง่ายจัง
เยี่ยมเลย เพื่อนผ่านนะ
เอาเพื่อนผ่านเลยผ่านเลย เฮ้ย
เฮ้ยเรากลับมาที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
เรากลับมาเจอไดเวอร์แดนอ่ะ
ฉันบอกทุกคนแล้วว่าอย่าไปอย่าไปก็ไม่เชื่อ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันไล่ยิงเรา
เฮ้ยมีคนไล่ยิงกันมา
โอ้ยมีซอมบี้อีกต่างหาก
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
พี่เอกพี่ฝนจะแย่แล้ว
พี่ฝนอยู่ไหน
พี่ฝนอยู่ข้างล่าง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขึ้นมาเร็วเติมเลือดให้แล้วไป
เติมแล้ว
มาเอ้ยเราโดนยิงเราโดนยิง
เราโดนยิงด้วยโดนกาดด้วยโอ้โหไม่ไหว โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนรอเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
โอเคทุกคนมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยซอมบี้
โดดโดด
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยพี่เอกอยู่ไหน
โดดเอ้ยพี่เอกตก พี่เอกตกลงไปตาย
โอ้ยทำไงอะ
เอ้ย
เปียกเร็วเร็ว
รอ20 วิเดี๋ยวพี่เอกไป
โอเคโอเคอย่าร้องบอลนี่นะ โอเคต้องไปไหนอะพี่เอก
เราไปที่ชุดข้างล่างอันแหละกดเลยกดเลยเออ
ข้างล่างเนี่ยอันขวานะโอเคโอเคได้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  ฮึบเอาแล้ว โอเค รอเดี๋ยวเพื่อน โอเคผ่านเฮ้อ
โอ้ รอดรอดรอดเราไปทางนี้กัน
เฮ้อ เฮ้อโอเค
นี่ทางนี้เรายังไม่เคยไป
เฮ้ยทุกคนฉันบอกแล้วว่าอย่าไปทางนั้นก็ไม่เชื่อให้ตามฉันมาตั้งแต่แรก
เฮ้ย อุ้ยเอ้ยมันไอ้นี่มันเป็นที่ save ไอ้นี่ใช่ไหม
เป็นที่ safe zone เหรอโอเค
ไม่ใช่เวลาที่แบบมีไฟไหม้ไง
โอ้
เออมันเป็นถุงอะ
โอเค ได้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 
นี่ไงใช่ไหมถุงของพนักงานดับเพลิงอะ
ได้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 เพื่อน
เออ ไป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 
มาแล้ว
ทางนี้เรายังไม่เคยไป
มาเร็วมาเร็วบอกแล้วว่าให้ตามฉันมาตามฉันมาตั้งแต่แรกก็ไม่เชื่อเห็นไหม <laughs> บอกแล้วให้ตามแดนมาเห็นไหมตามโดนัทเดฟที่ไรนะเดือดร้อนทุกที
เฮ้ยคนนี้เขาแบบเขาพูดถึงด็อกเตอร์ซีโร่อะแสดงว่าเงาดำๆเมื่อกี้น่าจะเป็นด็อกเตอร์ซีโร่แน่เลย
ใช่แล้วล่ะทุกคน <coughs> สำลักเลือดดรซีโร่คนนั้นเขาฉีดยาพิษใส่ฉันฉันคิดว่าฉันไม่รอดแน่ๆพวกเธอจะต้องหาทางเข้าไปในแลบให้ได้แล้วหยุดยั้งดรซีโร่ไม่งั้นโลกใบนี้
พี่เอกว่า
ตายได้
ที่เขาจะตายเนี่ยเพราะว่าป่วนไปฟาด
จริงเหรอโถ่เอ้ยป่วนไปทำเขาทำไมไม่เป็นไรนะคุณตำรวจไม่เป็นไรนะคุณทหารเดี๋ยวฉันจะเป็นช่วยเองเฮ้ยไปไหนกันแล้วอะ
<laughs> ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝน
ไปไหนกันแล้ว
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนที่ไหนที่นี่คืออะไรคืออะไร
วิ่งมาเร็ว
ทางไหนอะ
อยู่ตรงนี้นี่ไง
ถึงแล้วถึงแล้วเอาล่ะทุกคนระวังตัวให้ดีนะ
ทำไมมีพลุแดงเต็มเลยอ่ะ
ที่นี่มันอาจจะอันตรายกว่าที่เดิมก็ได้นะ
เอ้ย
เฮ้ยนี่มันฐานบัญชาการดรซีโร่นี่นะพี่เอก
กระสุนปืน
เฮ้ยทำไงอะ
ไม่ใช่กระสุนปืน
โอ้ my god ให้เราไปที่ไหนเนี่ย
Go to Nuke Ending เร็วไป
Nuke Ending เหรอโอเค
เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนจะขึ้น
ได้ได้ได้
truck
เพื่อนขึ้น truck ไปทำไม
โอ้ โหพี่เอกอยากดู Nuke Ending อ่ะ
เพื่อนขึ้น truck เหรอโอเคเราก็คงต้องไปกับเขาล่ะ
เอาอย่างนี้ก็ต้องไปกับเขาแล้ว
ต้องไปกับเขาล่ะ พี่เอกพี่ฝนกระโดดขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้ว
คือพี่เอกอยู่ไหนพี่เอกยังหาตัวพี่เอกไม่เจอ
อยู่ <laughs> ข้างล่าง
พี่เอกเจอละ
เร็วรีบขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยรอเดี๋ยว
เร็ว
รถทับ
เฮ้ยเฮ้ย
โธ่
เราไปที่ไหนอะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนอะ
พี่เอกเลยไม่เจอ Nuke Ending เลย Nuke Ending นี่แบบ เขาน่าจะยิงอะไรระเบิดใส่เราอะเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันดิพี่เอกเอาไงดีอะ นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
เอ้า มีบางคน run nuke อยู่ดี
ฮะ
นั่นน่ะ Agent อันกัสอยู่ข้างบนน่ะ
ฮะ ไหน
นั่นไงอยู่บน
โอ้ my god โอ้
ตึกอ่ะ
my god เฮ้ยแล้วเราโอ้ทำไงดีอะเขาเนี้ย
เขาเป็นซอมบี้เปล่า
เขาเป็นซอมบี้เหรอเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเอาฮอมาไล่ยิง
โอ้โหเอาฮอมาไล่ยิง
เฮ้ยใจเย็นยิงส่งเดชเลยเอ้ย
อย่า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 โอ้ยโอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยพี่เอกโอ้พี่ฝนโดนไปติ่งนึงอะเลือดลดเลยพี่เอกช่วยพี่ฝนด้วยช่วยจอด้วยตอนนี้จอหักไหวไปแล้วอะ
พี่เอกไม่มีที่เติมเลือดแล้วเพราะพี่เอกมองเท่งเดี๋ยวอะไรยิงเขายิงอะไรเนี่ย
มีแล้วเหรอโอ้ โอ้โหยิงโอ้ย
โอ้นี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหระเบิด โอ้โหแรงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
สุดยอดโอ้โหกระโดดต้องกระโดดหนีเลยอะ
แล้วจะตีเขายังไงเนี่ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้โห
เต็มหน้าเลยอะ
เปียกเหลือเลือดเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรนี่อะไร
อะไรอะให้ตี
ให้ตีกำแพงเหรอทางนี้ทางนี้ทางนี้หลบหลบหลบ
อะไรอะ คือเราต้องตีกำแพงเนี่ยเหรอ
ต้องตีกำแพงเหรอต้องตีอะไรแน่เนี่ย
ใช่เหรอ ตีกำแพงเหรอ
ตีกำแพงเหรอ
อ๋อให้หลบในกำแพง
ใช่ใช่ให้เราหลบให้เราหลบไม่งั้นเดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ยอยู่นู่นพี่เอก
อะไรนี่ไงเป้าอยู่นี่ไง
นู่น ป้อมปืนอยู่นี่
เราต้องยิงฐานจรวด missile ของเขาตุ๊บ
ติดตับ
มา
ต้องตีแตกแตก ตี
เฮ้
มาแล้วโอ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยโอ้มาแล้วมาแล้ว
ย เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้นี่มันฐานปล่อยจรวด
โอ้
missile อะพี่เอก
ใช่แล้ว
โอ้โหบอสตัวนี้มันโหดร้ายมาก เดี๋ยวหนีหนีหนีมันยิงมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โห เพียกโดนแล้วนิดนึง
เลือดลดอะ
เลือดโอ้โห
เหลือเยอะไหมเลือดเหลือเยอะโอ้โหกระสุนแรงมาก
กระ สุนเฉี่ยวหน้าไปเมื่อกี้
กระสุนแรงตุดจัดๆอะโอ้โหยิงเฉียวตูดมาโอ้ย
นี่เรายืนอยู่กับที่ไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย พี่ฝนโดนแล้วอะต้องใช้ผ้าพันแผลแล้วอะ
เอ๊ะหรือว่ายืนได้
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้โอ้โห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 
โอ้โหโอ้โหระเบิดรุนแรงมากโอ้ยโอ้โหเฉียวโอ้ยเฉียวโอ้ยเพื่อนหัวหลุดไปอะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหพี่หวาน
อุ้ยโอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห โอ้ยใจหายเลยอะใจหายใจคว่ำให้เราหลบเหรอ
เฮ้ยขอให้หลบขอให้หลบแสดงว่าเขาจะทำอะไรตรงนี้แน่เลย
ให้เราโอ้ยไงซอมบี้ ซอมบี้มา
ไหนซอมบี้มา
เนี่ย
พี่ฝนวิ่งไปทำไม
โอ้โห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  ขอฮิวอะ ฮิวตัวเอง
เอ้า
อุ้ย
ไปไหนแล้ว
หายไปแล้วโอ้โหเขายิงมานี่เอง
มา
นี่
ฟาดเลยนี่ attack me
ฟาดอย่างนี้ต้องฟาด
เดี๋ยวของแงนนวล
ฟาด ฟาดเงี้ยดูนี่โอ้นั่นไงนั่นไง นั่นไงอยู่นั่นไงโอ้โห
ไม่เห็นหน้าชัดๆอ่ะ
ไม่ชัดเอ้
โอ้ย
ย
เราปรับปุ่มยิงได้ด้วย
ยิงไปที่เขาแล้วใช่ไหมโอเคได้
น่าจะเหลืออีกทีเดียวเฮ้ย
ปรับองศาเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกระสุนมันมาทั้งสองทางเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โห โอ้โหโบนัสโอ้โหโบนัสฮิวยางโบนัสโอ้โห
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โห
โอ้
กระสุนกัดกระสุนกัด อือ
โอ้โหยิงแบบโดนเต็มๆเลยอะ
สาด ยิงสาดมัวซัวมาก
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยพี่เอกจะแย่แล้ว
พี่เอกมาอยู่ตรงนี้เรา
ตรงไหนโอ้โห
ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังขีปนาวุธเนี่ยพี่เอกไม่โดนเลย
อ้าว
มาแล้วเดี๋ยวฝนฮิวให้แล้วอยู่ไหนเนี่ย
กำลังวิ่งไป
อยู่ไหน
กำลังจะถึงแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
เอาฮิวดิฮิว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 อยู่ไหนเราอยู่เฉยๆฮิวฮิวแล้วฮิวแล้ว
ฮิวอะไรโอ้ยมาแล้ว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 
ฮิวแล้วฮิวแล้วโอเค
โอ้ยโหมันหล่นใส่หน้าพี่เอกอะ
โอเค โอ้มันหล่นโอ้โห ตุ้มตำตุ้มตำเลยอะ คนเฮ้ยหนีหนีหนีหลบหลบหลบ
หลบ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 ขอหลบหน่อยขอหลบหน่อย
เข้าบังเกอร์เข้าบังเกอร์
แล้วเขาทำอะไรถ้าเราไม่หลบอะ
มันก็จะปล่อยได้ไงปล่อยกระสุนมาแถมมีซอมบี้ต่างหากพี่เอก
โอ้ยโอ้โหกระสุนกระสุนเขามีกระสุน เขายิงกระสุนใส่
เขายิงปืนใส่อะอย่างแรงอะ
แสดงว่า
เลเซอร์อย่างแรงอะดูดินั่นไงทหารพวกนั้นอะ
อ๋อมีเขามี sniper อยู่ข้างบนนี่ไงเต็มเลย
ใช่ โอ้โห sniper แบบเพียบเลย อุ้ยทำไงอะ คราวนี้เราต้องจัดการให้ได้แล้วอะ
เดี๋ยวก่อน
นั่นไง
ตาลุงนี่
บอสซอมบี้งูมาแล้ว
มา
ปรับขีปนาวุธก่อน
เดี๋ยวก่อน หมุนนี่
ปรับ ปรับ
ตีสองลูกสุดท้าย
ปรับ ปรับปรับขีปนาวุธให้ยิงเข้าไป
รับไปเลยเอเจนต์แองกัส
ยิงเข้าไป ตัดนั่น
ตั้ม โอ้ ชนะแล้
เย้เฮ้ยหล่นมาแล้วนี่ไง
ว
ไปไหนอ่ะ
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
หล่นไปไหนแล้วไม่รู้นี่นี่นี่เฮ้ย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 พี่เอกพวกเรา
เฮ้ย โห
ต้องรีบหนีขีปนาวุธอันใหญ่
นี่เขาจะล้างเมืองแล้วเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god พี่เอก
ไปแล้วอะยิงไปแล้วอะ
เฮ้ยทำไงอะเฮ้ยไปแล้ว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 
เอ้ยเอ้ย
ถึงพวกเจ้าจะจัดการลูกน้องของข้าได้แต่ฉันด็อกเตอร์ซีโร่ไม่มีทางทำให้พวกแกรอดชีวิตไปได้หรอก
โอ้ โอ้โห
พี่เอกพี่ฝนเจ็บคอ
เพียกว่าพี่ฝนพากหลายตัวเกิน
เฮ้ย
ช่วยพากไม่ทันเลยอะ คืออยากจะบอกว่าเราช่วยพากไม่ทันเลย <laughs> เราเหนื่อยมาก เราเหนื่อยแทน โอเค
เฮ้ยโอ้ยเหนื่อยมากโอเควันนี้สนุกมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่บอกว่าให้พวกเรามาเล่น Field Trip อีกนะวันนี้เราก็มาเล่นแล้วนะคะตามคำขอเลยนะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาเล่นร่วมกันแล้วก็เข้ามารับชมในวันนี้นะคะวันนี้พี่ฝนและ
จ้า แล้วก็พี่เอกแล้วก็น้องๆทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ
โอ้
<laughs> เฮ้ยอยากเล่นอีกอ่ะมันกำลังมันเลยอ่ะนะ
เฮ้ยวันนี้เรามาเยอะนะเอ้ยมีน้องมาใหม่คนหนึ่งใช่ไหม
มีเพื่อนมาใหม่มีรูมรอยอ่ะมาใหม่แล้วก็
นี่ไง แบร์ 007X เนี่ย
ใช่แบร์ 007X มาหลายคนเลยอ่ะนะ
โอเค
โอเคยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนน่ะที่กดเข้ามาเล่นกับพี่ฝนแล้วก็พี่เอกไม่ทันนะต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม
บ๊ายบายจ้าทุกคน